Pop This Week สัปดาห์นี้ Pop Up Live วันจันทร์ พบกับ V Violet สาวสวยเสียงไพเราะ และสามารถถ่ายทอดความเป็นตัวเองผ่านบทเพลงซิงเกิลอยากฟัง
บอกกับฉันได้ ไหมคนนี้อีกสักครั้ง
วันพุธ ดาว The Winner Is มาพร้อมกับเพลงประกอบภาพยนตร์ซีรีส์เรื่องสั้น จันทการพาขวัญกับซิงเกิล คืนสุดท้าย
วันนี้เป็นคืนสุดท้าย
วันศุกร์ห้ามพลาด เอ็ม บี โอ กับกลุ่มวัยรุ่นที่รวมตัวกัน นำทีมโดย พีม ฮอร์โมน สาม พร้อมไอดอลแนะนำอีก เก้า คนกับซิงเกิลเล่นของสูง
อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
Music Market วันจันทร์ ห้ามพลาดกับ ห้า เพลงโปรด จากหนุ่มนิ่งมาดเท่ จากบ้าน เอ เอฟ แปด คชานนทนันท์
ความคิดถึงที่มันยาวนาน
วันอังคารมาทำความรู้จักกับกลุ่มศิลปินอารมณ์ดีวงนี้กับ ห้า เพลงโปรดของพวกเขา ซีซั่น ห้า
จิตใจ เมื่อความเหงา ไกลเท่าอวกาศ